สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ วันนี้จ๋ามีแนวทางมาฝากแบบเด็ดๆเลยนะคะ คือเมื่อวานนะคะ เมื่อวานเนี้ยมันมีคนขายลอตเตอรี่เข้ามานะคะ แล้วคราวเนี้ย จ๋าก็เลยถามว่าตอนนี้เลขไหนเด็ดนะคะ เขาก็บอกว่าเลขที่หาซื้อไม่ได้แล้วลอตเตอรี่เกลี้ยงตอนนี้นะคะ นั่นก็คืออ่าแปดสองสองแปดเนาะกับแปดเจ็ดแปด แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะสองชุดนี้เนาะแล้วคราวเนี้ย ที่จ๋านำมา ทำคลิปนี้ขึ้นนะคะ จ๋าก็เลย ตามความจริงอ่ะจ๋ามีเลขในใจแล้วนะคะจ๋าก็เลยบอกว่าอยากให้คนขายลอตเตอรี่หยิบให้นะคะ สักชุดนะ คราวเนี้ย เขาบอกว่าโอ๊ยผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรให้ประมาณนี้นะคะจ๋าบอกว่าไม่ได้ คนลอตเตอรี่จะรู้ดีนะคะว่าเลขไหนนะคะ อ่าจะมาดีมาเด่นน่ะอ่าแล้วเขาก็บอกว่าอ่าถ้างั้น ผมเลือกเลขนี้ให้ละกันเอาที่ไม่เหมือนใครนะคะเพราะว่าตามความจริงแล้วอ่ะจ๋าก็ไม่เคยนะคะว่า จะเอาลอตเตอรี่ที่คนขายลอตเตอรี่เขาให้ เหมือนอย่างมีหนึ่งครั้งนะคะที่จ๋าไปซื้อลอตเตอรี่แล้วคราวนี้จ๋าบอกให้คนขายลอตเตอรี่หยิบเลขสามตัวให้แต่จ๋าจำไม่ได้หรอกแล้วคราวนี้ เขาอะหยิบให้ผิด นะคะหยิบตัวเลขให้ผิด แล้วเขาบอกว่าไหนๆก็หยิบให้แล้วอ่ะเผื่อมีโชคเอาไปเหอะจ๋าก็ไม่เอาแต่จ๋าจำเลขได้ที่เขาหยิบให้อ่ะอ่ะคราวนี้นะคะ ไอ้ด้วยความที่จ๋าน่ะถ้าไม่ถ้าไม่ไม่ได้บอกว่าเอาอันเนี้ยจ๋าจะไม่เอาเลยถ้าหยิบให้ผิดจ๋าก็จะไม่เอาแต่จ๋าจำเลขได้แล้วเลขมันออกเลขชุดสามตัวสามตัวล่างเออขออภัยเลขสามตัวท้ายนะคะของเอ่อลอตเตอรี่อ่ะโอ้เสียดายมากนะคะตอนนั้น แล้วนะคะ วันเนี้ย แล้วหลังจากนั้นมาจ๋าก็ไม่เคยให้คนขายลอตเตอรี่อ่ะแบบว่า คิดว่าเลขไหนสวยอ่ะแล้วให้คนขายลอตเตอรี่หยิบให้จ๋าไม่เคยเลยแล้วงวดนี้นะคะคิดคิดยังไงไม่รู้นะคะนั่งอยู่นะคะแล้วจ๋าบอกว่า จ๋าไก่ขี้ใส่หัวนะคะ แล้วคราวเนี้ยเขาก็ก็เลยบอกว่าเอาลองลองหยิบลอตเตอรี่ให้หน่อย สักชุด เขาก็เลยบอกว่า ไอ้ด้วยความที่จ๋าบอก เขาก็ไม่รู้จะเอาเลขไหนให้จ๋าก็บอกไม่ได้คนขายต้องหยิบให้สักหนึ่งใบเลยหนึ่งชุดเลยอะถ้างั้นอะก็เลยว่าอย่างนี้เขาก็ เขาก็พูดแต่ว่าไม่รู้จะเอาเลขไหนให้นะคะเดี๋ยวจ๋าจะให้ดู เป็นลอตเตอรี่นะคะที่จ๋าได้มาวันนี้ แล้วบังเอิญด้วยว่าจ๋าได้เลขนี้มาด้วยนะคะ ได้มาทั้งหมดเลย เขาบอกว่าเด่นนะคะจ๋าก็จัดมาสามใบอันนี้สามใบลอตเตอรี่ของจ๋านะคะเดี๋ยวจ๋าจะให้ดูเขาบอกว่า เลขม้ามาแรงนะคะใครที่มีลอตเตอรี่ที่เป็นเลขม้าอยู่ในมืออ่ารอลุ้นโชคนะคะจ๋าก็ไม่รู้หรอกว่าจะเป็นโชครางวัลไหนเนาะแต่เขาบอกไว้อย่างนั้นนะคะคือว่าส่วนมากนะคะคนที่จับลอตเตอรี่แล้วอ่ะ เขาจะไม่ค่อยดูตรงนี้นะคะมันจะไม่เหมือนกันนะคะสำหรับเลขลอตเตอรี่เนาะเนี่ยเพื่อนๆนะดูตรงนี้นะคะอันนี้จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะลูกอะไรเนี่ยระฆังร่มแล้วก็รั้วใช่ไหมอ่าแล้วถ้าอย่าง มันมีอยู่สามใบนะคะจะไม่เหมือนกันถ้าอย่างเนี้ยจะเป็นมงกุฎมีเทียนมีหมวกแล้วก็มีล้อนะคะอันนี้เนาะ อ่าแล้วอีกหนึ่งใบนะคะที่คนขายลอตเตอรี่บอกว่า หาเลขม้าให้เจอนะคะงวดนี้เลขม้ามาแรงถ้าลอตเตอรี่ใครที่ เคล็ดลับอ่ะเออประมาณว่าเคล็ดลับนะคะงวดนี้ถ้าม้าถ้าม้ามาแรงนะคะเขาบอกว่าม้าจะมาให้โชคเนี่ยเขาดูเนี่ยจะมีม้าอยู่ตรงนี้นะคะของจ๋าจะได้เป็นม้าเป็นกระต่ายเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยตรงเนี้ยนะคะอันนี้กระต่ายนี่แฮมเบอร์เกอร์เนาะ แล้วคราวนี้จ๋าได้เลขมาเนาะเพราะว่าเขาส่วนมากเขาแบ่งไปนะคะเป็นเลขชุดห้า ห้าชุดห้าใบกับอ่าเลข ชุด อ่าสอง สองใบเออสิบสองล้านนะคะห้าใบนะคะห้าใบก็สามสิบล้านเนาะแล้วคราวนี้จ๋าก็หยิบลอตเตอรี่มาแต่แม่น้ำหนึ่งเขาบอกว่างวดนี้ฟันเก้าใช่ไหมฟันเก้าแล้วจ๋าก็ ความจริงอ่ะจ๋าก็ไม่รู้ว่าจะเอาเลขไหนเหมือนกันนะคะจ๋าก็เลยให้คนขายหยิบให้หนึ่งใบใช่ไหมแล้วอ่า เลขที่จ๋าหยิบมาจ๋าก็ยังไม่รู้หรอกบังเอิญเลขไปตรงกับเลขของแม่น้ำหนึ่งนะคะไปตรงกับเลขของแม่น้ำหนึ่งซึ่งแม่น้ำหนึ่งให้เก้านะคะเก้ามาแรงฟันเก้านะคะได้เงิน ซึ่งเอาเอาเลขที่จ๋าได้มาก่อนเนาะที่จ๋าจับจับจับมาเองเลยนะคะอ่ะเลขนี้นะคะของจ๋าจะเป็นเก้าเจ็ดนะคะอันเนี้ยลอตเตอรี่ของจ๋านะคะ อันนี้มันเป็น <laughs> ลอตเตอรี่ชุดนะคะลอตเตอรี่ชุดเนาะแล้วคราวเนี้ยมันเหลืออยู่แค่ใบเดียวเขาแบ่งไปหมดเลยนะคะ อ่ะเก้าเจ็ดนะคะเลขเนี้ย ไปตรงกับเลขไหนบ้างนะคะซึ่งเลขเก้าเจ็ดอ่ะจ๋าก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกเนาะว่า จะจะว่าว่าชอบหรือว่าอะไรนะคะแต่ลอตเตอรี่ที่จ๋าเห็น แล้วก็ได้ถามคนขายแล้วเขาบอกว่าแปดเจ็ดหมดแปดเจ็ดเจ็ดแปดหมดแปดสองสองแปดหมดมันดังมันดังแล้วก็มาแรงแปดแปดก็หมด แต่ว่าโอ้ยไม่มีเลขที่แบบ เอ่อที่ยังเหลือเอาไว้สักใบเอาไว้ให้ลุ้นเลยนะคะอันนี้ไม่มีแล้วนะคะเลขนี้นะคะไปตรงนะคะกับเลข ใครที่ดูคลิปของจ๋าย้อนหลังเนาะ อ่ะไปตรงนะคะกับเลขของพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะซึ่งวันนี้นะคะ น้องเนาะก็ได้หยิบชงให้นะคะเป็นเลขสองตัวเก้าเจ็ดนะคะเก้าเจ็ดแล้วก็ยังไปตรงกับอ่าเลขของ เอ่อ มันมีอยู่อีกหนึ่งชุดนะคะที่จ๋าว่ามาแรงมากนะคะ นั่นก็คือชุดถล่มเจ้ามือนะคะอ่ะเก้าเจ็ดอ่ะจะเป็นชุดของแม่พึ่งนะคะแล้วก็ชุดถล่มเจ้ามือบังเอิญก็เหลืออยู่แค่ใบเดียวด้วย อ่ะต่อมานะคะเลขชุดนี้นะคะที่จ๋าบอกว่าได้มาตรงกับเลขของแม่น้ำหนึ่งนะคะเพื่อนๆได้ดูนะคะแม่น้ำหนึ่งออกรถป้ายแดงนะคะออกรถใหม่ป้ายแดงด้วยนะคะสำหรับเลขของแม่น้ำหนึ่งเนาะ อ่ะ สำหรับทะเบียนรถใหม่ป้ายแดงของแม่น้ำหนึ่งนะคะในงวดนี้ ทะเบียนศูนย์เก้าหนึ่งแปด ศูนย์เก้าหนึ่งแปดนะคะ แล้วคราวนี้จ๋าบอกว่าไปตรงได้ไงนะคะ ก็คือว่าเพื่อนๆลองตัดดูนะคะถ้าเอาข้างหน้านะคะศูนย์เก้าหนึ่งนะคะจบเสร็จเก้าหนึ่งแปดนะคะจบเสร็จถ้าหากตัดสองตัวศูนย์เก้า เก้าหนึ่ง เก้าแปดอันเนี้ยนะคะจ๋าก็เลยแล้วแถมนะคะเลขเก้าแปดอ่ะเป็นเลขมงคลนะคะเลขเก้าแปดเป็นเลขมงคลแล้วก็เอ่อมันมันเหลืออยู่ใบเดียวเหมือนกันนะคะเลขเก้าแปดนะแต่ว่าแปดเก้านะคะไม่มีนะคะมันเหลืออยู่แค่นี้นะคะเลขชุดนี้นะคะที่จะเอามาฝากนะคะ อันนี้นะคะไปตรงกับเลขทะเบียนรถใหม่ของแม่น้ำหนึ่งซึ่งสองใบนี้นะคะคือจ๋าจับเองนะคะจ๋าจับก็คือว่าจ๋าก็ไม่ได้ว่าเอ่ออะไรนะคะจ๋าก็จับจับจับไปงั้นงั้นนะเพราะว่าตามจริงในใจจ๋าเออจ๋าก็คิดว่ามันมีเลขที่ในใจจ๋ามีแต่ว่าลอตเตอรี่มันหมดไงจ๋าก็เลยเอาอันนี้มาแทนแล้วก็มาดูนะคะเออเลขอ่ะมันไปตรงกับเจ้าที่เขาแบบว่าจัดให้มาเลยนะคะต่อมา อีกหนึ่งใบนะคะที่จ๋าบอกไว้แล้วคนขายลอตเตอรี่เขาบอกว่า เลขงวดเนี้ยม้ามาแรงนะคะซึ่งเลขม้ามาแรงนะคะ ให้ดูตรงนี้นะคะสังเกตดูนะคะนั่นก็คือตรงนี้นะคะมีม้าแล้วนะคะ ใครนะคะที่บอกว่า อ่าเลขเลขเนี้ย เขาบอกว่า สอง สองแปดดังละอั้นเนาะให้ซื้อสองเจ็ด <laughs> จ๋าก็ไม่ไม่รู้หรอกว่าเออจะอะไรขนาดนั้นนะคะแต่บังเอิญเขาหยิบให้ไงอันเนี้ยที่จ๋าบังคับคนขายหยิบลอตเตอรี่ให้เลขนี้นะคะเลขเนี้ยจ๋าบังคับคนขายลอตเตอรี่หยิบนะคะอ่าเขาก็ เขาก็ไม่อยากจะหยิบเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าจะเอาเลขไหนให้กลัวไม่ถูกใจจ๋าก็บอกว่าถูกใจไม่ถูกใจไม่รู้แต่หยิบมาเลยนะคะสักใบนะคะเอาสักชุดแล้วคราวนี้มันไม่มีนะคะเขาก็เลยเอาเลือกเอาใบเดียวก่อนเนาะเอาใบนี้เอาแบบไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนละกันเขาบอกว่าอย่างนี้จ๋าก็เลยเออเอาเอามาไว้ลุ้นโชคเลยนะคะจ๋าก็ว่าไปอย่างนี้ก็เลยได้เลขชุดนี้มา ห้าเจ็ดสองนะคะห้าเจ็ดสองเนาะไปตรงใจใครหรือเปล่าอันนี้จ๋าก็ไม่รู้ลองเอาไปลุ้นกันดูนะคะ เผื่อเขามาให้โชคนะคะเผื่อคนขายลอตเตอรี่ให้โชคไงอ่าชอบไม่ชอบก็จัดไปนะคะจัดเอาไว้ดูเล่นๆเอาไว้ลุ้นเล่นๆไม่ใช่ดูเล่นๆอ่ะอันนี้นะคะจะเป็นเลขทั้งหมดนะคะที่ จ๋าได้ลอตเตอรี่มาแล้วเพื่อนๆสังเกตดูได้นะคะว่าลอตเตอรี่ที่จ๋าได้มาเนาะ สามตัวหน้า อันนี้นะคะสองห้าเจ็ดนะคะสองห้าเจ็ดถ้าเป็นสามตัวหลังนะคะห้าเจ็ดสองอ่ะอันนี้สามตัวหน้าเหมือนกันห้าเจ็ดสามโอ้มันอยู่ในโซนเดียวกันไงนะคะอันนี้จ๋าก็เพิ่งเพิ่งได้สังเกตนะคะมันจะเป็นเลขโซนเดียวกันเลยข้างหน้าเนาะแต่แค่สลับตำแหน่งเนาะอ่ะอันนี้สลับตำแหน่งอันเนี้ยนะคะจะเป็นเลขที่ผิดกันแค่แต้มเดียวเนาะเลขสามกับเลขสองอ่ะอันเนี้ยนะคะจ๋าก็เลยเอามาเปรียบเทียบให้ดูเพราะว่าอ่าเลขมันก็ไปตรงกับเลขแม่น้ำหนึ่งด้วยนะคะสำหรับอ่าเลขชุด อันนี้ เลขชุดนี้นะคะ เก้าแปดแต่ว่าเป็นเลขเตียงนะคะเตียงที่แม่น้ำหนึ่งนอนนั่นก็คือ อ่าเก้าสองแปดนะเก้าสองแปดแต่จ๋าได้มานะคะสองเก้าแปดนี้ไงเออ มันมันมันก็แค่เลื่อมเลื่อม <laughs> เขาพูดว่าไงเลื่อมกันหน่อยเดียวนะคะ ก็เลย เออเอามาบอกให้เพื่อนๆไว้ไว้ไว้แบบว่าเอาไว้ลุ้นกันดูนะคะเอาไว้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ดูนะคะตอนนี้ลอตเตอรี่ก็เหลือเยอะนะคะเอาไว้ไปหาลุ้นแต่ว่าถ้าเลขดังๆเด่นๆจริงๆก็อาจจะมีอยู่บ้างแต่ที่จ๋าไปดูมาน่ะมันมันก็หมดแล้วจ๋าก็สอบถามเขาแล้วอ่ะก็คือว่า เขาส่วนมากนะคะเขาจะเก็บนะคะคือเจ้ามือก็สั่งด้วยสั่งเก็บด้วยก็เลยวันนี้ถือโอกาสดีเลยก็เลยเอามา ฝากเพื่อนๆนะคะเผื่อว่าเพื่อนๆจะ นำเลขเหมือนกับที่จ๋าลุ้นอ่ะเอาไปหาซื้อลอตเตอรี่ลุ้นกันสำหรับสุดท้ายนี้เนาะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆที่มุมขวาด้านบนของคลิปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ